ดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองกันหน่อย
ค่ะ
เรื่องใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาแอปพลิเคชันของธนาคารหลายแห่งล่ม
อืม อืม
แล้วก็มักจะเลือกวันล่มด้วยนะฮะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเงินเดือนออก
อื้อฮือค่ะ
หลายคนในว้าวุ่นเลยพี่เต็ม
กดจิ้มจนโทรศัพท์นี่จะทะลุอยู่แล้วเนี่ย
ทำไม เข้าไม่ได้
<laughs> ทางผู้อำนวยการ ฝ่ายกำกับและตรวจสอบความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า ภายในเดือนนี้นะเดือนกันยาเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวทางธปท.จะมีการออกแก้ไขประกาศเรื่องหลักเกณฑ์กำกับดูแลความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของสถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจคือเขาจะกำหนดโทษแล้วคุณเจกคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าธนาคารออนไลน์เนี่ยระบบมันขัดข้องนานเกินกว่าที่กำหนดอะ
ครับ
mobile banking เนี่ย
อืม
เขาจะกำหนดว่า มันห้ามถ้ามันขัดข้องหรือว่ามันล่มเนี่ย ทำได้ไม่เกิน8ชั่วโมงภายใน1ปี